ในร้านฟาติมะและอยู่หน้าร้านฟาติมะแล้วนะครับ วันนี้ผมจะ ดูร้านนะครับ ดูร้านนะครับ ผมก็มากินข้าวหมกเนื้อนะครับ ก็ร้านก็ดูสวยดีโอเคมีข้าวหมกปลา มีข้าวกระบาบไก่กระบาบเนื้อ รสชาติก็จะต้องมาลอง
อร่อยเหรอคะ
ตัวนี้ครับ
จ้ะ
นี่เป็นข้าวหมกเนื้อนะครับครับ
มีหลายอย่างนะ
ครับครับ นี่คือข้าวหมกเนื้อนะครับ ผมจะตัดจบไปฟาติมะแล้วอาหารก็อร่อยมาก ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> ดูก็รู้ว่า